ไงดี รีวิวเซิร์ฟตัวเอง โอเค เซิร์ฟที่เล่นอ่ะไม่ใช่เซิร์ฟตัวเองหรอก เป็นทีมงานอยู่ด้วย โอเค กดเริ่มมาก็ เดินเข้าประตู 15 วิ ใช่ โอเค ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่นะ ก็พิมพ์ตามนี้เลย IG แล้วก็รหัสผ่านตั้งเอาเองนะ บอกไม่ได้ อ่ะ เช่นแล้วกัน 1 3 4 2 รอบแบบนี้ โอเค โอเค เดี๋ยวผมล็อกอินก่อนแล้วกัน ตัดไป โอเคครับ แล้วก็ กดคลิกขวา โอเค ก็จะมีเซิร์ฟให้เล่น ก็ตามนี้นะ แต่วันนี้ผมจะมารีวิว Survival โอเค เมื่อเข้ามา มันจะมี Resource Pack อ่ะ ก็คือกดโหลดตรงนี้เลย โอเค มองไม่เห็น กดโหลดตรงนี้ กดคลิกเลยอ่ะ สมมติใครไม่ขึ้นนะ ก็โอเค จะมาอยู่หน้าแรกตรงนี้ เดินมาตรงนี้ครับ Resource Pack โอเค กดคลิกขวาปุ๊บ ก็จะขึ้นนะ โอเค กดโหลดเลย ก็จะ Resource Pack มานะ โอเค ทัวร์ส่วนไหนก่อนดี เอาเป็น นี่ Resource Pack ส่วนอันนี้นะ
มีผู้เล่นใหม่ทุกท่าน
ก็มาอ่านเป็น
ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจมาถามฉันได้เลยนะ
ข้อมูลผู้เล่นนะ เหมือนเป็นกฎเซิร์ฟก็มีด้วยนะ เนี่ยแบบคำสั่ง ระบบแต่งงานนะครับ ระบบคำสั่ง อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจำกัดเซิร์ฟ นี่เป็นแท็ก ก็ เริ่มมาจะมีประมาณนี้แหละ ครับ หรือ อัพ TG นี่ ไปทับฟรี ก็คือจะของฟรีนะ ทับฟรี ปุ๊บ รับของได้ ทุก ชั่วโมง ทุกวันก็มีนะ โอเค เดี๋ยวพา ดูไหนก่อนดี อันนี้วาร์ป คลิกขวา โอเค อันนี้ก็เป็นส่วนของ ออนไลน์ ก็คือถ้าเปิดออนไลน์ก็คือทับออนไลน์ นี่ก็รับทุกชั่วโมงครับ ก็เอาของบัตรออนไลน์มาแลกนี้ได้ ของก็ดีนะ นี่ระบบสตาร์ทอัพ เดี๋ยวจะมาคุยใน EP หน้าแล้วกัน เดี๋ยวพาทัวร์ นี่ก็จะเป็น โอเค EP หน้า นี่เป็นส่วนของระบบเติมเงิน โปรโมชั่น โอเค ราคา RP ระบบเติมก็ ตกน้ำ 300 บาท ได้1ชิ้นนะครับ อันนี้ทับคูลเลอร์โอเค ตอนนี้ยังบั๊กอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็น quest นักขุด ชิ้นนี้เป็นทับแก๊งดูคำสั่งหรือทับ G ก็ได้ ผมอันนี้ก็ หมู่บ้านดีเด่น โอเคครับ ก็จะเป็นส่วนของคอย คือเติมได้หน้าเว็บ โอเคครับ อันนี้ เหมือนกันเติมได้หน้าเว็บครับ เป็นของอะไรเยอะมากมาย ตอนนี้สตรีมเมอร์ ก็ถ้า stream ครบแล้วก็ส่งหลักฐานไปที่เพจได้เลย เดี๋ยวจะขึ้นเพจให้ โอเคครับ เดี๋ยวพาดู ส่วน quest วิ่งมาดูได้ ประมาณนี้นะ นี่ครับผม quest มีเยอะมาก ถ้าวิ่งมาตรงนี้ก็จะเจอ จุดวาร์ป ไปโลกต่างๆ นี่คือไบโอมหิมะ นี่ DN นะครับ ไบโอมป่า ที่เรียบอ่ะ อันนี้คืออะไร Nether โอเค Nether อ๋อ อันนี้ jungle นะ biome jungle biome jungle ครับ อุ้ย Google แล้วก็ เทเลไซโอเคครับ อันนี้เป็นท็อปออนไลน์ โอเค ถ้าใครอยากสร้างบ้านนะ ก็ตามที่บอกทับวาร์ปปุ๊บ ถ้าใครขี้เกียจก็ แรนดอม ไม่ถูกใจก็แรนดอมอีก นี่แหละ โอ้ที่พังหมดเลย เนี่ย บ้านคนด้วย มันสุ่มเอาอ่ะ ต่อไป วาร์ปแล้วก็ นี้จะมี ตีมอนโอเคครับ จำได้ละ ตีมอน นี่ มีโกเลม อึดมาก เอ้า หายเลยมีตีมอนมา โอเค เดี๋ยวมาใหม่ มีห้องบอสด้วย นี่เข้าไปนี้เลยบอสใหญ่ นี่ไงกำลังเกิดเลย เฮ้ยหิว หนึ่งนี่บอสตัวใหญ่มาก ตีมันตีมัน นี่เลือด 20,000 โอเคไปตีบอส อึดมาก อะไรเนี่ย มีลูกบอสด้วย เนี่ยมันจะบินด้วย บอสอึดมาก เฮ้ยไปตีโกเลม บอสบอสเท่าไหร่อุ๊ย บินหาเฮ้ย มันจะสูงอ่ะ ไหน ไหนอะคนหาย อะไรเนี่ย เฮ้ยมันหายจัง บอสตายแล้ว โอเคฆ่าบอสไม่ได้ ก็คือคนที่ฆ่าบอสก็จะได้ของ ส่วนของเอาไปทำอะไรโอเค เราสปาวมาก่อน นี่ของสามารถแลกได้ตรงนี้ อุ๊ย ดาบวับ นี่ครับ ดูได้เลย ไม่โกงได้นะ มีดาบ ใช้บอท ใช่ใช่ได้จากบอท แล้วก็จะมีตอบคำถามด้วยนะ นับวิเลย เนี่ย ใครคิดออกก็ตอบเลย อันนี้ ได้จากบอส แลกโกงได้ มันจะมีบอสข้างในนี้อีก ไม่ได้สปีด ขี้เกียจเปลี่ยนละ อุ้ย อุ้ย เอ๊ะ นี่ บอสจะเกิดตรงนี้อีก บอสจะเกิด ทุก2ชั่วโมง ตัวเล็ก1ชั่วโมง หรือเปล่านะ ลองมาดูกันเอง แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เกิด2ชั่วโมง โอเค ตัวนี้ ต่อไป ไปกองสุ่มกันดีกว่า นี่ สามารถซื้อกุญแจได้ แล้วก็แจกฟรีทุกๆ1วัน โอเค ประมาณนี้นะ โอ้โห แอปเปิล โอเค แก้หิว แล้วก็มี อ๋อ กุญแจเมื่อกี้ ขาย 10,000 นะ ไปกุญแจแล 20,000 ก็ของในกล่องมีประมาณนี้ มีชุดด้วย เอาลองอัด โอเค EP นี้ พอแค่นี้ก่อนกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย